สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเป็นฉบับวันพุธที่ 21 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา บทนี้ให้ชื่อว่ารัฐบาลแพทองธารแพแตก เนื้อหาใจความเริ่มต้นบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่แพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตรเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ 31 ของประเทศไทย จะถูกมองว่าเป็น มหาลาภ หรือเป็นทุกขลาภกันแน่เรื่องนี้เนี่ยต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าการเมืองแบบที่มีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้ช่วยทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับ วันนี้แม้ว่าแพทองธารได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีก็จริง แต่ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าตั้งนายกรัฐมนตรีได้เร็วแบบสุดแสนมหัศจรรย์แต่รับรองว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมันจะไม่ลงตัวง่ายๆหรอกครับ แต่จะเต็มไปด้วยความโกลาหลซึ่งสาเหตุก็เกิดมาจากการแย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีกันระหว่างคนในพรรคเพื่อไทย และยังจะมีการแย่งชิงตำแหน่งกันในพรรคร่วมรัฐบาลอีกต่างหาก แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังจะมีการแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีโดยพรรคฝ่ายค้านที่ต้องการจะแปรสภาพเป็นรัฐบาล อย่างเช่นสสบางกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็สสบางกลุ่มจากพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็ยังมีพรรคเล็กๆพรรคน้อยๆจากพรรคฝ่ายค้านอีกหลายพรรคที่อุตส่าห์ยกมือสนับสนุนแพทองธารให้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าถามว่าทำไม พรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วก็สสหลายคนจากพรรคฝ่ายค้านถึงได้ยกมือสนับสนุนแพทองธาร เป็นเพราะว่ารักแพทองธารอย่างนั้นหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่ารักทักษิณ อย่างนั้นใช่ไหมคงไม่ใช่หรอกครับ แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยน่าจะยกมือสนับสนุนเพราะว่าต้องการได้เก้าอี้รัฐมนตรี ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถามต่อไปว่าแล้วสสจากพรรคเล็กพรรคน้อยที่มีเสียงเพียงแค่1 ถึง 2 เสียงยกมือสนับสนุนแพทองธารเนี่ย คำตอบก็คือว่าเพราะต้องการจะเป็นฝ่ายรัฐบาลยังไงล่ะครับเพราะรู้ดีว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันอดอยากปากแห้ง การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ จึงยังไม่จบแบบเสร็จสรรพหรอกครับแต่มันจะเกิดความโกลาหลขึ้นมา เป็นความโกลาหลที่เกิดโดยกลุ่มคนที่ต้องการจะเป็นรัฐมนตรี ซึ่งขณะนี้ได้เกิดความวุ่นวายชนิดที่ว่าฝุ่นตลบแล้วนะครับสสทุกคนที่อยากเป็นรัฐมนตรีพากันวิ่งพล่าน ชิงตำแหน่งกันแบบที่ว่าวิ่งกันจนตีนพลิกนั่นแหละครับ การที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็เพราะว่าสสทุกคนต้องการอำนาจสสต้องการตำแหน่งรัฐมนตรี โดยที่สสของไทยเนี่ยไม่เคยคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่มีใครคิดถึงเรื่องปากท้องและความเป็นอยู่ของประชาชนเลย การเมืองแบบนี้แหละครับ เป็นการเมืองของฝูงผีหาซาตาน ฝูงปีศาจเปรตอสุรกาย เป็นเพียงการเข้าไปแย่งชิงอำนาจรัฐเพื่อกระเพาะอาหารของนักการเมืองเท่านั้น นักการเมืองจำพวกนี้ไม่เคยคิดถึงความอยู่รอดของบ้านเมือง ทีนี้เมื่อฝูงผีปีศาจอสุรกายได้เข้าไปเป็นสสแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าได้หมายเลยนะครับว่าจะเกิดความราบรื่นและก็ลงตัวในการตั้งรัฐมนตรีของรัฐบาลแพทองธาร ยังมีประเด็นที่จะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือว่าสสหลายคนที่มุ่งหมายตะกายดาวจะได้ครอบครองเก้าอี้รัฐมนตรี จะต้องตกเป็นเป้าของบุคคลที่น่าจะมีมลทินด้านจริยธรรม ถึงแม้ว่าตัวของนายกรัฐมนตรีเอง ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันนี้นะครับในประเด็นการสอบเข้าศึกษาต่อที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอบได้ ขณะที่สาธารณชนเนี่ยมีข้อกังขาเกิดขึ้น จนมีคำถามว่าผู้ที่เสนอชื่อแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี และผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สำเนียกในประเด็นที่แพทองธารเข้าศึกษาต่อในคณะรัฐศาสตร์จุฬาอย่างสุดแสนมหัศจรรย์หรือไม่ การเริ่มต้นของแพทองธารในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ราบรื่นไม่สดใสเพราะผู้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่มีประสบการณ์ในทางการเมือง ถึงแม้จะมีพ่อเป็นเจ้าของพรรคการเมืองก็จริง ถึงแม้จะมีพ่อที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วก็ตาม และถึงแม้ทักษิณจะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากล้นขนาดไหนชนิดที่ว่าเป็นนักโทษแต่ไม่ต้องติดคุกจริงเลยแม้แต่วันเดียว แถมยังมีอิทธิพลมากมายที่สังคมมองว่ามีอิทธิพลเหนือพรรคการเมือง แต่ก็ต้องย้ำกันนะครับว่าทักษิณเนี่ยไม่มีปัญญาและไม่มีอำนาจเหนือความถูกต้องของสังคมไทยเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังหรอกครับว่าทักษิณจะแบกรัฐบาลแพทองธารได้ยาวนานขนาดไหน ถ้าหากว่าแพทองธารและรัฐบาลของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยแผลเน่าเฟะเมื่อรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีมีแผลเต็มตัวไปหมดก็ไม่ต้องหวังหรอกครับ ว่าแพของรัฐบาลชุดนี้จะลอยอยู่เหนือกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้เป็นเวลานานนะครับไม่ต้องหวังครับ